คุยสบายสบาย
เอาละค่ะคราวที่แล้วนะคะเราได้นำเสนอเกี่ยวกับการลดเลือนริ้วรอยนะคะทำให้หน้าใสเนียนดึงเดะโบ๊ะขึ้นมานะคะจากแขกรับเชิญของเราอายุกว่า 60 แล้วนะคะ
อุ้ยตาย
ภายใน 7 วันนะคะกลับมาเด้งดึงได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าสร้างความอึ้งให้กับทั้งคุณผู้ชมแล้วก็พวกเราด้วยนะคะเพราะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้น วันนี้ขอเชิญมาอีกทีค่ะขอต้อนรับดรเสรีวงศ์วันทาค่ะ
สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ค่ะ
ย้ำเรื่องอายุจังเลยไม่ชอบเลย
ะ
แต่ดูอ่อนกว่า
อย่าย้ำอย่าย้ำ
แหม
วัยเยอะไงคะ
อย่าย้ำเรื่องอายุไม่เอาไม่เอา
ใช่ แหมที่ย้ำเนี่ยไม่ได้แบบอยากจะให้รู้อายุเท่าไหร่แต่อยากจะให้เห็นว่าแตกต่างจากผิวหน้าจริงๆเราสองคนนี้อายุประติดนึงนะคะแต่ยังอายเลยอ่ะ
อ่ะพี่ยึดหลักประเภทไม่ยอมแพ้กับธรรมชาติ
อ๋อ
อื
ใช่ไหมล่ะเพราะ
ม
นะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นแสงแดดการทำงานการทำนู่นทำนี่เนี่ยมันก็มีปัญหาใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมฝ้าเอยรอยด่างดำรูขุมขนกว้างผิวหยาบกร้านมันมาหมดแหละ
ค่ะ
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 ใช่ไหม
ค่ะ
พอมาหมดเราก็ต้องพยายามทำนู่นทำนี่
อาจารย์เคยมีปัญหาเหล่านี้ไหมคะ
ม
ทุกอีย่าง
ครบเลย
ไม่เคยเห็นเลยเรียกว่าไม่เคยเห็นเลยเห็นกี่ครั้ง่ก็ดูดีเสมออะค่ะ
ใช
ก็เพราะว่าพี่เป็นคนที่เมื่อตอนมีแล้วพี่พยายาม
ค่ะ
ไอ้ความพยายามของพี่ตรงนี้เนี่ยพี่ก็สรรหาใช่
อืม
ค่ะค่ะ
ไหม คนเขาบอกคาเวียร์ดีเนี่ยกระปุกละ
อ่า
8,000 นะจ๊ะทาคาเวียร์
แล้วเป็นยังไงคะ
เป็นไงฮะ
ก็แพงสิคะ
<laughs> แล้วดีสมราคา8,000ไหมคะ
ก็คือมัน
ช่วยได้ไหม
ไม่สมราคาเพราะเราเสียตั้ง 8,000 แต่การเห็นผลมันช้า
ค่ะ อ๋
อื
ส่วน
ม
อ
บางอย่างพอไปซื้อมาใช้ก็แพ้คือสองอย่างเนี่ยสลับกันไปมาไม่แพ้ก็แพงไม่แพ้ก็
ค่ะ
อ
แพงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ลำบากใจแต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้นะมันจะแพ้มันจะแพงไงเราก็หาไปเรื่อย
ืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องต่อสู้
ๆจนกระทั่งมาเจอดร.พิเชษฐ์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของ อะไรล่ะสมุนไพรธรรมชาติต่างๆเนี่ยเขาก็แนะนำครีมนี้ให้พอมาใช้เนี่ย
ค่ะ อื ม
ถูกใจมาก
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งไม่แพงไม่ได้งกนะคะ
อ่า
ค่ะ
แต่เราต้องใช้ต่อเนื่องไงจนกว่าเราจะตายเนี่ยต้องใช้
ใช่ใช่
โอ้โห
นานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาอะไรไม่แพงไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองนั้นก็คือว่า
รวดเร็วป่ะ
มันเห็นผลน่ะ
ใช
ค่ะ
วัน่แรกเราทาเรามือลูบปั๊บเนี่ยอุ้ยตายแล้วผิวฉันเนียนอะไรปานนั้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆรู้สึกเลย
เหรอ ใช่เพราะคราวที่แล้วมาปุ๊บเนี่ยหลายคนกระแสตอบรับเยอะ
ค่ะ
อันนี้ไงที่พี่ต้องมาอีกรอบนี้เพราะอะไรรู้ไหมมีคนนะหลานชายบ้างเพื่อนบ้างโทรมาจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
มากอ่ะ อ่า <laughs> ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็พอไปใช้กันแล้วขอบคุณนะคะโทรมาขอบคุณบอกใช่เลยคือเห็นชัดเจน
อ๋อ
ค่ะ
เรื่องความเนียนแล้วก็เรื่องของรูขุมขนเรื่องอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆมันหลายอย่าง คือเรียกว่าวันแรกเนี่ยพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันรูปหน้ามันจะรู้เลยแล้วมันไปเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นเ
ค่ะ รู้สึกเลย
ค่ะ
พราะฉะนั้นอันนี้เราก็ชอบหนึ่งไม่แพงอันที่สองเห็นผลด้วยความรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
อันที่สามเนี่ยถ้าเราไล่จาก7วันที่เราทำเนี่ยนะ
ค่ะ
มันเหมือนมันครอบคลุมหลายๆอย่างอะนะผิวเนียนนุ่มบ้างนะฮะเรื่องรูขุมขนกระชับบ้าง
ค่ะ อ่า ค่ะ
เรื่องความเนียนบ้างเรื่องความขาวบ้างเรื่องความสดใสบ้าง
อืม
เรื่องการลดริ้วรอยบ้างนะฮะและ
ค่ะ
อืม
ที่สำคัญอ่อนกว่าวัย
อ่า
อันนี้แหละ
นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
มันคือมันมีหลายอย่างในเดียวกันเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความได้ผลเร็วราคาไม่แพงแล้วก็
ค่ะ คุ้มเนาะ
มันทำได้หลายอย่างตรงนี้ก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้ พี่ใช้มาโดยตลอดนะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือ
3 ปี
คุณสมบัติพิเศษของเขา
อืม
ก็คือมันเป็น
แล้วคะ
Oil Hydro Balance คือหมายความว่าระหว่างน้ำมันกับน้ำเนี่ยมันมีความสมดุลกันเพราะฉะนั้นเนี่
ค่ะ
ค่ะ
ยเขาก็ทำสำหรับคนหน้ามันด้วยแล้วก็คนหน้าแห้งด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมี Collagen Control ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เกิดความยืดหยุ่นของผิวผิวเราก็จะแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็มีตัวที่มันจะควบคุมเรื่องของเลือดลม
อื
อืม
มนิดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ช่างแต่งหน้าเวลาเขาแต่งหน้าพี่นะเขาจะบอกว่าอุ้ยตายทำไมประเภท
ค่ะ
มีเลือดฝาด
มีเลือดฝาด
จริงหรือเปล่าคะ
มองดูอย่างอายุ16เลยนะ
อาจารย์ค่ะแล้วแบบนี้สามารถใช้ได้ทุกวัยไหมคะ
โอ้ดีดีดี
แหมมันน่าจะได้ทั้งหมดนะคนเราเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเราก็ใช้เพื่อแก้แต่
ค่ะ
ค่ะ
บางครั้งเราก็ใช้เพื่อกัน
โอ้จริงจริงจริง
ใช่ไหม
อืม
จริงบางคนปล่อย
คืออย่างวัยพี่มันถึงแก้แล้วแต่หนูๆเนี่ยกันนะฮะ
ค่ะ ก็คือ25ขึ้นไปก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ
คือคนเราเนี่ยจะไปทำไมต้องรอให้เกิดปัญหา
ค่ะ
อ๋อ
มันเหมือนเวลาผู้ชายเวลาที่ไปนอกใจเราเวลาเราพูดอะไรเขาบอกว่า
<laughs>
ยังไม่เกิดขึ้นเลยทำไม
อ๋
อ่า
ต้องคิด
อ
รอให้มันเกิดแล้วค่อยมาว่ากันบอกแล้วเรื่อง
ใช่
ค่ะ
อะไรอ่ะ
เออต้องเตรียมแต่เนิ่น
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็ต้องแหมเชิงรุกเชิงรุก
ๆนะคะ อ่
อ่า
ใช่ไหม แล้วเหมือนกันหน้าเราเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยให้มันมีปัญหาไปแล้วเราแก้
า
ค่ะ
เนี่ยมันก็เป็นเชิงรับแก้ยากแต่ถ้าเรากันไว้แต่ต้นเนี่ยเป็นการทำงานเชิงรุกมันจะดีกว่า
ค่ะ อ่
ค่ะ
ใช่ไหม
า
จะเชื่อว่าอาจารย์คงจะพอใจกับผลการเปลี่ยนแปลงบ้างเลยแต่ว่าอยากทราบว่ามันนานแค่ไหนคะใช้ไปนานแค่ไหนถึงจะเห็นว่าหน้ากลับมาใสเด้งแบบนี้เลย
เออ เออริ้วลงริ้วรอย
คืออย่างที่บอกว่าวันแรกเราก็เริ่มรู้สึกไปเรื่อยๆแล้วพอ7วันเราก็จะรู้สึกดีขึ้นแต่พี่เองเนี่ยใช้ประมาณสัก
ค่ะ
2-3 เดือนคนก็เริ่มทัก
ต่อเนื่องเลยใช่ไหม้คะ
โอ ค่ะ
ต่อเนื่อง
คืออย่างที่เห็นวางอยู่เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด7กระปุกใช่ไหมคะแล้ว
7กระปุกเราใช้ก่อนเลย
ใช้วันละกระปุกเหรอคะ
แล้วหลังจากนั้นเราใช้ในขวดนั้น
อ๋อ
แล้วพี่ก็ใช้ต่อเนื่องเรื่อยมาปัจจุบันเนี้ยเวลาไปไหนมาไหนเพื่อนฝูงก็ได้แต่ชมว่าเราเนี่ยหน้าใสปิ๊งเราอายุน้อยกว่าเขาเราไม่ใช่รุ่นเดียวกับ่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อื ม นี ค่ะขอดูนิดได้ไหมคะใช้ยากไหมคะเนี่ยใช้ยังไงคะ
คือทีแรกเนี่ยเขาบอกกระปุกนี้ให้ใช้2ครั้งพี่เห็นแล้วพี่ก็สยอง
เหรอ ทำไมอะ
อ่า
กลัวจะเมื่อยมือเพราะมันเยอะเหลือเกิน
คะ อ๋อเยอะเนาะใน
ค่ะ
แต่ปรากฏพอทาเข้าไปมันซึมเร็ว
กระปุกเนี่ยนะคะ
อ๋
อ๋อขอ
มันก็เลยไม่เมื่อย
อ
ลองหน่อยนะคะแน่
คือถ้ามันซึมช้าเนี่ยเราก็มีความรู้สึกอุ้ยวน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 เนี่ยกว่า
ทึบ
ค่ะ
จะหมดครึ่งกระปุกต่อครั้งใช่ไหม
โอ้ยเออจริง
โอ้ซึม
พอ2ครั้ง
ซึมเร็วมาก
เร็วจริงอ่ะ
นี่ไงมันไปละ
จริงๆหายไปเลย
อ๋อซึมเร็วจริงอ่ะ
อ๋อก็คือหนึ่งกระปุกก็คือไม่เหนอะหนะด้วย
Oil Hydro Balance
อ่า accent มา
น้ำกับน้ำมันพอเหมาะพอเจาะไ
ค่ะ
ทาซะเลยนะ
ง
อาจารย์คะคุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้านอยากได้ไปสวยบ้างแล้วทำยังไง
ฮะ
นี่พอก็ให้พี่มาทีไรก็จะมาลดราคาให้
ดีคะ
50%
อ้าว
ค่ะ
เอา 2,000 เหลือพันกว่าโทรมาเลย
เยอะมาก
028622000
อ๋อ
โอ้โหเอาละค่ะ
นะคะ
100 คนแรกเนี่ยเขาให้เลยประมาณพันกว่าเท่านั้น
ใคร
โอ้โห
น่ะเขาให้แค่
ค่ะ
นะคะ
100 ชุดเท่านั้นนะจะบอกให้
100ชุดเท่านั้นนะคะย้ำเบอร์กันอีกทีค่ะ028622000ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่
ดี
งั้นเดี๋ยวกระปุกนี้อุ๋ยต่อเนื่องเลยแล้วกันค่ะ
ะ นี่ของอาจารย์เขา
แฮปแฮปแฮป
งั้นเดี๋ยวเราไปรับโชคสบายๆกันค่ะ